เอาละครับผมมาพูดถึงเรื่องหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจคือเงินบุญ เงินบาป หรือเงินอะไรก็ตาม ที่คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง เราจะมาแฉพฤติกรรมกลโกงของเขากันนะครับผมซึ่งจริงแล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะมากนะฮะทำไมหน้าผมเบลอร์ฟะเนี่ยนั่นน่ะสิ เออช่างมันเถอะไม่เป็นไร เร็วเร็ววันนี้นะครับผมเมื่อสองวันก่อนนะก็มีไปจับลุงเสน่ห์นะฮะลุงเสน่ห์แอบอ้างเบื้องสูงนะครับผมแล้วก็หลอกเงินคนนะครับผมตอบแทนสิบล้านบาท เขาใช้หลักการง่ายๆเลยฮะเขาจะบอกเลยว่าฟันธงเลยว่าเงิน หนึ่งพัน บาทของคุณนะครับผมจะได้เงินเป็นหลักสิบล้าน กูได้ยินแล้วกูแบบกูเครียดเลย ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วทำไมผมถึงไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องเงินบุญนะครับผมเอาตรงแล้วเนี่ยผมแม่งไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะว่ามันหลอกเงินคนได้น้อยนะครับผมแต่ผมคิดผิดไปหน่อยนะว่าแม่งหลอกเงินคนเยอะกว่าที่คิดอีกนะฮะ คือ คนเฒ่าคนแก่คนชรานะครับผมมันก็จะมาหลอกคนพวกนี้แหละครับผมหลอกพวกท่านท่านทั้งหลายนะครับผมที่แบบไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมนะไหวพริบไม่ทันนะครับผมแล้วก็แบบ เอ้ยพยายามชักจูงนะครับผมในลักษณะที่แบบว่าเอ้ยคุณมาทำกับเราสิเราสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะใช้คำนี้ อย่างแรกที่คุณต้องรู้นะครับผม คือรูปแบบของเขาเนี่ยเขาจะบอกเขาจะบอกเงินในต่ำๆไว้นะหนึ่งพันนะฮะสองพันอ่าสามพันนะครับผมแต่มูลค่าที่ได้รับกลับไปนะเขาจะบอกว่าเฮ้ยเงินนี่คือ U U UBI ยู โอ บี U ที่อะไรสักอย่างแม่งบอกทุกอย่างนะผมที่พยายามบอกคุณว่ามันคือเงินจากภาครัฐที่รัฐจะแจกให้คุณ เพื่อที่ให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับผมซึ่งในความเป็นจริงนะครับโลกใบนี้นะฮะไม่มีเงินฟรีที่ไหนนะครับผม ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในญี่ปุ่นอเมริกาที่ได้รับเงิน อุดหนุนนะครับจากรัฐบาลนะครับผม ถ้าคุณเป็นคนที่ไร้บ้าน ประเทศเราไม่มีนโยบายแบบนั้นไม่มีแบบนั้นขึ้นมาแน่นอนไม่ต้องกังวลนะฮะไม่เจออย่างแน่นอนนะฮะ และแน่นอนนะครับผมในส่วนของเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นอะไรบ้างล่ะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกนะครับผมว่าเครือข่ายมันนะต้องบอกอย่างเงี้ยเครือข่ายหลักของมันเมื่อ จริงๆแล้วมันมาตั้งแต่สิบปีก่อนแล้วมั้งแล้วก็ช่วงหกปีก่อนก็มีการกวาดล้างไปครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งมันก็แตกยอดนะครับแตกยอดไป แตกยอดไป คือไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เข็ดหลาบหรอกครับผมมันไม่รู้สึกว่าตัวเองโดนจับแล้วมันจะมีปัญหาอะไรนะเนื่องจากกฎหมายไทยมันค่อนข้างบางเบา มันไม่ได้ประหารชีวิตนะครับผม ไอ้กฎหมายที่ฉ้อโกงเนี่ยคนไม่ทนโดนไม่ได้ประหารชีวิตนะอย่างมากสุดก็โดนยึดทรัพย์ติดคุกแล้วก็ออกมา ต่อให้โดน หกพัน ปีก็ติดจริงๆยี่สิบห้าปี มันไม่มีแบบต่อยอดนะครับผมยี่สิบห้าปีต่อไปยี่สิบห้าปีต่ออีกยี่สิบห้าปีต่อยี่สิบห้าปี ไม่มี เนื่องจากกฎหมายพวกนี้เนี่ยมันเป็นกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายล้าสมัยกฎหมายที่ห่วยแตกนะครับผมที่ไม่ทันกับโลกยุคใหม่นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายประเทศเราเนี่ยควรจะต้องตามทันกับโลกยุคใหม่ของ M เอ่อ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับผมเครือข่ายแชร์ลูกโซ่นะครับผมหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นการหลอกลวงนะคือมันไม่ใช่แค่ต้องติดคุกอย่างเดียวนะครับผมบางทีอ่ะโทษมันต้องสูงสุดถึงประหารชีวิตนะ ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นรู้ไหมครับผมสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่มันไม่ได้กฎหมายมันไม่ได้เด็ดขาดขนาดนั้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขากลัวว่า เขากลัวว่าลูกหลานเขาจะไปโดนโดน มันถึงไม่มีกฎหมายแบบนั้นขึ้นมาไงครับผม แต่จริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายที่ควรจะต้องเป็นนะมันควรจะต้องติดคุกตลอดชีวิตไม่ก็ เอ่อคือบางทีอ่ะกฎหมายแนวฉ้อโกงที่มันเคยเกิดขึ้นในประเทศอ่ะสมมติยกตัวอย่างจีนแล้วกันนะ จีนเนี่ย มีการฉ้อโกงเกิดขึ้นนะครับพวกคอ telesales หรือก็ตาม call center ประหารชีวิตเรียบเลยนะฮะ มันถึงย้ายมาในฝั่งของเขมรกัมพูชาลาวเวียดนามแล้วก็มาไทยแล้วก็มาเติบโตที่ไทยดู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 โตขึ้นมานะครับผมซึ่งถามว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ sensitive ไหมอืม ต้องบอกก่อนนะครับผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เราอยู่ในสังคมที่คนต้องการเงินนะครับผมเพื่อจะมีชีวิตอยู่ที่ดีขึ้นผมเข้าใจเรื่องนี้ดี ผมอยากเรียนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่ยังมีสติสัมปชัญญะเพียงพออยู่นะครับผมแล้วก็เกิดถูกหลอกในกลุ่ม พวกจังไรพวกนี้นะครับผมผมอยากจะบอกทุกท่านนะครับผมว่าให้ออกมาซะนะครับผมเอา ข้อมูลต่างๆนะครับผมเอาข้อความต่างๆที่คุณแชทนะครับผม แจ้งความดำเนินคดีนะครับผมสำหรับสน.ไหนที่ไม่รับแจ้งความ แจ้งมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไปเลยนะครับผม ไอ้พวกเฮียเนี่ยที่ไม่รับแจ้งความเนี่ยเพราะมันสันดานไงครับผมบางคนมันสันดานนะบางคนมันอยู่ในเครือข่ายด้วยนะครับผม เราต้องบอกเราต้องแยกนะครับผมตำรวจที่ดีก็ว่ากันไปนะจะมีพวกเฮียที่ไม่รับแจ้งความนะก็อีกเรื่องนึงนะครับผมซึ่งเราก็ต้องชัดเจนนะครับผมว่าเรามีความรู้ด้านกฎหมาย ความรู้ด้านกฎหมายเล็กน้อยนะครับทำให้เราได้เปรียบนะครับได้คุยกับตำรวจรู้เรื่องนะครับผมอย่างน้อยที่สุดคือการรวมกลุ่มกันจำนวนเยอะขึ้นนะครับผมผมเคยเจอกรณีแบบนี้นะหลายๆครั้งนะครับผม ตำรวจนะจะไม่เดินเรื่องนะครับผมถ้าคนของคุณไม่เยอะพอนะครับผมมันเป็นเรื่องธรรมดาฮะนี่เข้าใจเลยเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แบบ มันมันเป็นเรื่องง่ายๆนะที่แบบว่าคือเขากินเงินภาษีนะแต่เขาไม่ได้ทำงานเพื่อต้องการ ใช้ใช้ประโยชน์จากเงินภาษีนั้นๆนะครับผม ก็จะมีนั่นแหละก็จะแยกกันไปนะเราก็ไม่ได้บอกทั้งหมดนะเรามันจะไม่เหมารวมนะครับผมว่าตำรวจมีตำรวจเหี้ยตำรวจดีก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม นี่เป็นเรื่องธรรมดาของสังคมโลกนะครับผมมีทุกคนมีทั้งดีและไม่ดีเป็นเรื่องปกตินะ โอเคครับในส่วนนี้เรามาพูดถึงเรื่องหัวข้อข่าวสักนิดนึงนะครับผมแน่นอนอ่ะ ก็จะมีแบบรายละเอียดข่าวนะจาก พี พี อาร์ พี ที วี อะไรนะฮะ มิจฉาชีพนะครับผมในแก๊งเงินบุญเนี่ยก็ชี้แจงสมาชิกให้ทราบมีสมาชิกนักช็อปนักลงทุนถามมาว่ามีโปรอีกไหมตอนนี้ไม่มีชุดเงินด่วนเงินฉุกเฉินปิดไปแล้วเพราะชุดนี้เงินท่านจะออกมาได้อยู่แล้วแล้วก็มีชุดโครงการ ยู เอ็น ที่เรากำลังช่วยค่าใช้จ่ายค่าเดินทางไปประสานงานต่างๆประเทศแต่เงินชุดนี้จะช่วยงานอยู่อีกเห็นมาใช้มีชุดหนึ่งชุดเดียวกัน ต้องบอกนะครับผมว่า เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ พยายามนะครับผมสร้างนะครับผมที่เรียกว่าอะไร UBI ใช่ ที่บอกว่าเอ้ยสมาชิกทุกคนนะหนึ่งร้อย หนึ่งล้าน หนึ่งพัน สิบล้าน คือเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นมาบ่อยนะครับผมแต่มันไม่คือคนพูดก็พูดบ่อยนะพูดบ่อยจนปากเปะปากแฉะนะครับผมแต่หลายคนก็ยังไม่ได้ไหวตัวเข้าใจในส่วนหนึ่งนะครับผมว่าเขาไม่เข้าใจนะระบบมันนะครับผมหรือ เป็นคนที่สูงอายุแล้วนะครับผมเพราะว่ามองว่าเฮ้ยถ้าเงินหนึ่งร้อยนะแลกหนึ่งล้านบาทได้ในอนาคตลูกหลานจะได้สบายซึ่งเอาความเป็นจริงนะครับผมมันไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นแน่นอนในโลกใบนี้นะครับผมผมบอกเลยนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย บางคนนะครับผมรู้สึกกลัวโปรไฟล์นะครับผมบอกไอ้พวกเหี้ยไม่มีโปรไฟล์หาอะไรทั้งนั้นนะครับผมบอกเลยนะฮะมีแต่เป็นไอ้พวกกะโหลกกะลาหมาเห่านะครับผมที่พยายามหลอกเงินชาวบ้านนะครับผม ก็ย้ำเตือนเสมออีกครั้งนะครับผมว่า อย่ากลัวพวกเหี้ยนี่นะครับผมไม่งั้นสุดท้ายแล้วนะครับสังคมก็จะเน่าเฟะเหมือนเดิมนะครับผมและคุณก็จะอยู่ในวังวนแห่งความโลภและหายนะนะครับยังไงก็ตามนะครับผมก็ผมก็เชื่อแล้วว่าแม้จะพูดไปครั้งนี้ครั้งหนึ่งนะครับผมในครั้งต่อๆไปเนี่ยนะครับก็จะมีอีกมีอีกมีอีกไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ตามฝากทุกคนนะครับอ้อนวอนแล้วกันนะครับผมว่าอย่างโง่อย่าโลภอย่าหลงเกินไปนะครับผมพบกันใหม่สวัสดีครับ